สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับช่อง Tanya craft channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักถุงใส่ขวดสเปรย์ แอลกอฮอล์นะคะ ลายนี้จะเป็นลายที่ 4 นะคะสำหรับถุงใส่ขวดเจลหรือว่าขวดสเปรย์นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูอุปกรณ์นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือดูอุปกรณ์แล้วก็ทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงใช้ไหมคันทรีเบอร์ 20 นะคะ ยี่ห้อบ้านน้องฟลุกนะคะ วันนี้เราจะใช้ไหม 3 สีนะคะ ส่วนขวดที่ใช้นะคะ ขวดสเปรย์วันนี้จะใช้ขนาด 30 ml นะคะ แล้วก็เข็มถักเราจะใช้เบอร์ 2/0 หรือ 2.0 มิลค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เข็ม ขนาดหัวเล็กอันนี้นะคะ เราจะมาไว้แค่เกี่ยวตรงรูตะขอตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของตะขอนะคะ ก็จะมีห่วงกับตะขอไว้สำหรับเกี่ยวหูกระเป๋านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็เข็มเย็บประกอบนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเข็มเย็บไหมพรม ตรงนี้ก็จะเป็นใหญ่แบบนี้นะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไหมแล้วก็ขวดสเปรย์นะคะ ร้านบ้านน้องฟลุกเขามีขายนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ลองเข้าไปสอบถามกันดูนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มต้นขึ้นงานนะคะ แบบก้นหอยนะคะ เราก็ใช้ เส้นที่สั้นนะคะ พาดเส้นยาวแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะถักในวงกลมนี้นะคะ ทั้งหมด 6x นะคะ ตัวนี้ยังไม่นับนะคะ ก็จะถักนับไปนะคะ x ตัวที่ 1 ค่ะ x ตัวที่ 2 x ตัวที่ 3 x ตัวที่ 4 x ตัวที่ 5 แล้วก็ x ตัวที่ 6 นะคะ เมื่อเราถักครบ 6x แล้วนะคะ เราก็ดึงไหมเส้นสั้นนะคะ ปิดรูตรงนี้ให้สนิทเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 1 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 2 เราจะถัก V V คือการถัก x 2 ครั้งนะคะ ลงในช่องวงกลม ลงในช่องเดียวกันนะคะ ก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่ ตัวนี้นะคะ ก็คือถัก x นะคะ จิ้มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ V ตัวที่ 1 เราจะถักทั้งหมดนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ จะได้อยู่ 6V นะคะ แบบนี้ 2 นะคะ V ตัวที่ 3 ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ V ตัวที่4 V ตัวที่5แล้วก็ V ตัวที่6ค่ะ แถวที่2เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่3เราก็จะหาเศษไหมนะคะ มาคั่นไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เราหลงแถวนะคะ V ตัวที่3แถวที่3นะคะ V เสร็จแล้วต่อไปแถวที่3เราก็จะถักช่องนี้เป็น 1x ค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็น V นะคะ ก็คือถัก x 2 ครั้ง แบบนี้นะคะ เราก็จะทำ x แล้วก็ v นะคะ สลับกันไปจนรอบแถวเลยนะคะ x แล้วก็ช่องต่อไปก็ถัก v ค่ะ ช่องต่อไปก็ถัก x ช่องต่อไปก็ถัก v นะคะ ถักแบบนี้วนรอบแถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักเสร็จแล้วนะคะ แถวที่3นะคะ งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สลับกันไป x แล้วก็ v นะคะ ต่อไปแถวที่4นะคะ เราจะถัก 2x แล้วก็ 1v นะคะ ก็คือช่องแรกถัก 1x ช่องถัดไปถักอีก 1x ค่ะ แล้วช่องต่อไปถัก v ค่ะ ก็จะถักแบบนี้สลับกันไปจนรอบแถวนะคะ ช่องแรกถัก x ช่องที่2ถัก x ช่องที่3นี้ถัก v ค่ะ เขาก็จะได้1ชุดของเขาแบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็ถัก V แบบนี้นะคะ ค่ะ แถวที่4นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 1x 2x แล้วก็ v นะคะ ต่อไปแถวที่5นะคะ เราจะถัก 3x แล้วก็ 1v นะคะ ก็จิ้มลงไป x ตัวที่1 x ตัวที่2 x ตัวที่3ค่ะ แล้วก็ช่องต่อไปก็ถัก v จิ้มลงไป2ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ 3x แล้วก็ 1v ค่ะ เราก็จะถักรอบชิ้นงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ x ตัวที่2 x ตัวที่3 แล้วก็ v ค่ะ เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนรอบแถวค่ะ ค่ะเมื่อเราถักครบแล้วนะคะแถวที่5นะคะงานก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะถัก X นะคะแถวที่6นะคะ ค่ะแถวที่6นะคะเราจะถัก X เส้นในนะคะถักยังไงมาดูกันเลยค่ะ X เส้นในก็คือว่าถัก X ปกติเราจะลอดผ่านทั้งสองเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เราจะถักแค่เส้นข้างหลังตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปดึงขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านค่ะแบบนี้ ค่ะเส้นข้างหลังเส้นเดียวค่ะ ก็ จิ้มเส้นข้างหลัง แล้วก็ถัก X ค่ะ จนรอบชิ้นงานเลยนะคะ จิ้มเส้นหลังเส้นเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามา ถักให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักรอบแล้วนะคะแถวที่6นะคะเขาก็จะมี เหลืออยู่ตรงนี้1เส้นใช่ไหมคะขอบข้างนอกตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราถักเส้นข้างในนะคะอันนี้ก็จะเป็นฐานนะคะส่วนตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นตัว ในส่วนของตัว ขวดนะคะที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาถัก X ธรรมดานะคะวนขึ้นไปอีก8แถวนะคะรวมกับแถวที่6จะเป็น9แถวนะคะก็คือตอนนี้เราก็จิ้มไป2เส้นเหมือนเดิมปกตินะคะ ก็แถวที่7นะคะ ถักขึ้นไปอีก8แถวนะคะ ก็คือว่าถ้านับรวมแถวตรงนี้ก็จะเป็น9แถวนะคะก็คือถักธรรมดาเลยค่ะ วนขึ้นไปแบบนี้ นะคะอีก8แถวค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ ถักวนขึ้นไปเลยนะคะ8แถวค่ะ ค่ะเมื่อเราถักครบ8แถวแล้วนะคะนับกับแถวที่6ก็จะเป็น9แถวนะคะก็คือ เส้นตรงนี้ใช่ไหมคะนี่คือแถวที่6เมื่อกี้นะคะถ้านับตั้งแต่นี้ขึ้นไปใช่ไหมคะก็คือจะนับตรงนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9พอดีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราถักได้นี้1แถวแล้วก็ถักไปอีก8นะคะก็เป็น9นะคะแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำลายกันแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อถึงตอนนี้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็ ช่องสุดท้ายนะคะ ปกติเราจะถัก ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ลอดผ่านตรงนี้เลยใช่ไหมคะอันนี้เราจะไม่ผ่านนะคะ เราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะเราจะใช้สีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นตัวลายของเขานะคะจะขึ้นลายใบไม้แล้วนะคะ ก็เผื่อ ไว้ นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ เกี่ยว ขึ้นมานะคะเข้ามาลอดผ่านแทนสีเทาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ ล็อกใหม่ไว้ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดนะคะ2โซ่นะคะ2ค่ะ ค่ะเมื่อเราถักโซ่ไป2โซ่เสร็จแล้วนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะเราจะถัก F นะคะนับไปนะคะช่องที่1ช่องที่2นะคะแล้วก็เรามาถักช่องที่3นะคะ เว้นไป2ช่องนะคะ ก็คือ1 2แล้วก็มาถักตรง3ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็มาถักตรงช่องที่3ปลดทีละ2นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่2จิ้มลงไปในช่องเดิม พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะถัก F นะคะ จิ้มลงไปในช่องเดิม ปลดทีละ2ค่ะ นี่ก็ เดี๋ยวเราไปตัดทิ้งทีหลังนะคะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มนะคะนี่ไม่ต้องถักโซ่นะคะเว้นมา1 2 3นะคะจิ้มลงไปช่องที่3ปลดทีละ2ห่วงนะคะ ถักโซ่2พันหัวเข็มจิ้มลงไปในช่องเดิม เกี่ยวขึ้นมาปลดทีละ2ค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม1 2 3นะคะจิ้มลงไปในช่องที่3เกี่ยวขึ้นมา ปลดทีละ2แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มจิ้มลงไปในช่องเดิม ปลดทีละ2ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปในช่องที่3ปลดทีละ2แล้วก็โซ่2แล้วก็จิ้มลงไปในช่องเดิม แบบนี้นะคะจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมานะคะช่องสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะเขาก็จะมาลงที่3พอดีเลยนะคะ1 2ใช่ไหมคะ3คือตรงนี้นะคะแล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งถัก F แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถักโซ่2แล้วก็ มา อันนี้คือไหมที่ข้างหลังเมื่อกี้นะคะที่เราต่อไหม ก็มาจิ้มนะคะลงไปในช่องตรงนี้ ก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ C นะคะ อันนี้คือจบแล้วนะคะสำหรับใบไม้นะคะตัวนี้เนาะสีเขียวข้างหลังนี้เราตัดทิ้งได้เลยนะคะไหมตัวนี้ ที่เราต่อเมื่อกี้ ค่ะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือตรงนี้ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาทำการถักดอกไม้นะคะเมื่อกี้เราซีตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงออกไปก่อนนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในตรงนี้ก่อนก็ ลอดผ่านตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีชมพูนะคะดอกไม้นะคะหรือว่าจะสีอื่นก็ได้นะคะ ตัวนี้เผื่อไปไหมตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ดึงขึ้นมา ลอดผ่านตรงนี้เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ล็อกไหม ค่ะเสร็จแล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป4ครั้งนะคะ1 2 3แล้วก็4ค่ะ ข้างหลังก็ดึงนะคะ พอครบ4แล้วนะคะเก็บไหมด้วยนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะถัก ลงไป เห็นไหมนะคะ สีโซ่แล้วพันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2เอาค้างไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2พันหัวเข็มจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2ทำอยู่4ครั้งนะคะทำแบบนี้นะคะ พอครบ4ครั้งแล้วเราก็รวบทั้งหมดเลยนะคะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอรวบเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาถักโซ่นะคะ2ครั้ง1 2ค่ะ จากนั้นเราก็ทำนะคะในช่องถัดไปคือตรงนี้ที่เหมือนลักษณะตัว V นะคะพันหัวเข็มจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลด2ห่วง ค้างไว้ก่อนพันหัวเข็ม จิ้มลงไปเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ปลด2ค่ะพันหัวเข็มจิ้มลงไปเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ปลด2ค่ะพันหัวเข็มจิ้มลงไปเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ปลด2ค่ะทั้งหมดจะมีอยู่4ห่วงนะคะตรงนี้รวมกับ5คือเมื่อกี้นะคะที่เราถักโซ่ขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะจากนั้นก็โซ่2เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะวน จนรอบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกดอกหนึ่งดอกนะคะ ขึ้นมา ถ้ามันเร็วไปนะคะสามารถกดย้อนไปดูได้นะคะ กดย้อนซ้ำดูได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะถักรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมาจนจะสุดแถวแล้วนะคะ ไหมข้างในสีเขียวนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะช่องสุดท้ายนะคะเราก็ จะถักนะคะ ตัวที่1ค่ะ F ตัวที่2ค่ะแล้วก็ F ตัวที่3นะคะเราจะไม่ถัก4นะคะเพราะว่าเราจะมีนี้1เส้นแล้วนะคะเราก็จิ้มลงไปนะคะตรงนี้แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ลอดผ่าน ตรงนี้นะคะ ตัวที่2อันนี้ F ตัวที่3นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมา ดึงเส้นนี้นะคะ มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลอดผ่านเส้นตรงนี้ ก่อนนะคะจากนั้นเราก็พันหัวเข็มแล้วก็รวบผ่านทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะได้ดอกแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราถักดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะแอบตัดปลายไหมทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนสีใหม่นะคะ เผื่อตัวสีเทาไว้ยาวหน่อยนะคะก็เกี่ยวขึ้นมา1 2ค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ช่องนี้นะคะเรา แถวถัดไปนี้เราจะถัก X ธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ X ตัวที่2ค่ะ ช่องนี้ถัก X 2 ครั้ง 1 เดี๋ยวอันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็2ค่ะ ช่องนี้ ถัก X ค่ะ ก็จะได้ 1x 2x แล้วก็ V นะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงข้างหลังนี้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เราก็จะถัก 2xV แบบนี้นะคะไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ 1x 2x แล้วก็ V นะคะนี่ช่องนี้ x แล้วนะคะ ช่องนี้ก็ 1x ค่ะ เสร็จแล้วช่องนี้ถัก V ค่ะ x ตัวนี้ 1 x ตัวที่2ค่ะก็จะได้ V ค่ะ ต่อไปก็ถัก x ช่องต่อไปก็ถัก x เสร็จแล้วก็ถัก V ค่ะ ช่องนี้ก็ถัก x ช่องนี้ก็ถัก x เสร็จแล้วช่องนี้ถัก V เราจะถัก 2xV นะคะรอบชิ้นงานเลยนะคะ ก็ถัก V ช่องนี้ก็ถัก x ช่องนี้ถัก x ช่องนี้ถัก V เสร็จแล้วก็ถัก x จากนั้นก็ถัก x ตรงนี้ก็ ถัก x อีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ลองใส่ดูนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะถัก x ธรรมดานะคะวนรอบขึ้นไปอีก2แถวนะคะ ตัวนี้ ก็จิ้มลงไปเลยนะคะช่องถัดไป 1x จิ้มเข้าไปทุกรูเลยนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะถัก x ธรรมดานะคะ ช่องละ 1x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะถัก2แถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถัก x ขึ้นมาวนรอบชิ้นงานนะคะได้2แถวแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าตรงนี้มันใส่ไม่ได้นะคะเราสามารถจะ ดึงให้เขาขยายได้นะคะตัวนี้ดึงได้ค่ะเสร็จแล้วก็ลองใส่เข้าไปดูนะคะตัวนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จะถักถึงแค่นี้นะคะลองดึงใส่ แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาทำสายของ ตัวถุงกันนะคะ ก็ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มลงไปนะคะในช่องถัดไปนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ ก็พันลงไปอีกครั้งหนึ่ง จิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะเสร็จแล้วก็ ลอดผ่านแบบนี้ค่ะแล้วก็โซ่1 2ค่ะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงไปในตรงช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไป ก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปค่ะก็รวบทีเดียวค่ะ โซ่2พันหัวเข็มจิ้มลงไป ดึงขึ้นมา พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงไปดึงขึ้นมา ก็รวบผ่านค่ะ แบบนี้นะคะสายกระเป๋าเราจะเอาความสั้นความยาวก็กะเอานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบคล้องคอนะคะ ก็ถักยาวๆเลยนะคะ อันนี้จะสาธิตให้ดูนะคะ เอาแค่เกี่ยว ตรงหูกระเป๋านะคะอันนี้จะไม่ เอายาวนะคะ เดี๋ยวเราไปถักต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิธีเย็บตะขอนะคะ ก็ถักขึ้นไปแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราถักได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเผื่อปลายไหมนะคะ เราก็จะมาเย็บประกอบนะคะติดกับตัวหูกระเป๋านะคะตัวนี้ก็เผื่อไว้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเย็บ เก็บปลายไหมด้วยนะคะ ก็จะเผื่อไว้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการนะคะ ตัวตะขอของเรานะคะ ค่ะในส่วนของตะขอตรงนี้นะคะรูเขาจะเล็กนะคะเข็มเย็บไหมพรมไม่สามารถลอดผ่านได้นะคะเราก็จะหา เข็ม crochet นะคะหัวเล็กๆค่ะ สอดเข้าไปนะคะเพื่อดึงไหมลอดผ่านแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการเย็บนะคะ ล็อกนะคะสัก1รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บติดให้แน่นเลยนะคะ นี่เขาจะลอดผ่านไม่ได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ เย็บล็อกใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็หาตรงที่เขาอยู่กึ่งกลางนะคะ ตรงนี้ พับแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ถ้าไม่แข็งก็ใช้มือนะคะ ถ้าแข็งเกินไปก็ใช้ครีมนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ ล็อก จะได้แบบนี้ค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ ถุง ใส่ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ลายดอกไม้นะคะค่ะยังไงนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ